อัตตทัตถมภิญญายะสัทธัตถปสุโตสิยาอ่ามันแปลเป็นไทยประมาณบุคคลรู้จักรู้จักประโยชน์ของตนคือรู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์แก่ตนแล้วก็พึงเป็นผู้ขวนขวายในประโยชน์ของตนนั่นแหละสนังเนี่ยแปลว่าคำสอน ก็ทุกวันนี้เราก็ใช้เป็นคำเรียกศาสนาใช่ไหม ส่วนเรื่องนับถือไม่นับถือเนี่ยมันก็แล้วสุดแล้วแต่บุคคลนะนะก็มันก็ด้วยความตาม สังคมที่มันเปลี่ยนไปมันมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาเอ่อด้วยความที่แบบว่าทุกทุกวันนี้มันมีข่าวเรื่องงมงายเยอะหรือว่าด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้ามาก ก็ต้องย้อนถามอย่างนี้ปกติคุณโยมเห็นข่าวพระเนี่ยนี่เคยเห็นข่าวที่ดีๆนำเสนอบ้างไหม
อะไรที่ทำให้เณรนนท์เริ่มตัดสินใจเข้ามาบวชครับผม
เอ่อน่าจะมาจาก เขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมหรือเปล่าคือ อ่าตามชนบทเนี่ยคน สูงอายุอะไรเขาจะ คือตามชนบทเขาคนสูงอายุหรือว่า ชนทั่วไปเยาวชนอะไรเขาก็เข้าวัดกันอยู่แล้วอย่างที่บ้านเนี่ยก็คือคุณยายเนี่ยเป็นคนชอบเข้าวัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ คือแรกๆก็มีแค่ตามนั่นแหละตามคุณยายไปแล้วก็ ก็คุณยายเนี่ยแหละเป็นคนแนะนำให้มาบวชก็เลยมาบวชนั่นแหละคุณ
เณรเริ่มบวชตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ขออภัยนะจำจำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าปีที่บวชแล้วเริ่มศึกษาคือตอนอายุสิบขวบแต่ว่าหลังจากนั้นคือจำไม่ได้ขออภัย
เอ่อระหว่างก่อนบวชกับช่วงที่เข้ามาเป็นเป็นเณรนะครับ มีความแบบว่าต้องปรับตัวเยอะไหมครับ
มันก็จะว่าไงดีก็คือมันก็ยังยังไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่คือก็ด้วยความที่ตอนนั้นมัน มันยังไม่ไม่ไม่คิดอะไรมากแล้วก็ ก็ด้วยความที่เราก็แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีคนที่ยังเป็นแบบว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่เนี่ยแล้วก็แบบว่า ไปตามเขาได้คือมันก็ไม่ได้ไม่ต้องปรับตัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือคือมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นแหละมาแรกๆมันก็ไม่ค่อยอะไรเพราะเพื่อนแบบเพื่อนมันยังเยอะอยู่
แล้วตอนมาบวชที่มาอยู่ที่วัดโมลีอะครับเณร ปรับตัวเยอะไหมครับ จากตอนนั้น
ก็ ก็ก็มีพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ลำบากใจคือปรับตัวเนี่ยมันเยอะอยู่เพราะว่าแบบว่าเราต้องมาแบบเริ่มการศึกษาเขาเรียกว่าแบบที่มันค่อนข้างแบบเข้มงวดซะหน่อยแต่ว่าก็ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเพราะว่ามีก็อย่างที่บอกสภาพแวดล้อมก็ก็ทุกคนมันทำในสิ่งเดียวกันน่ะแล้วก็ครูบาอาจารย์เขาก็ ก็สอนให้ทำอย่างนั้นก็ก็ก็ทำมามันก็ปรับตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากมาก
อยากให้เณรเล่าถึงแบบการเริ่มต้นศึกษาปริยัติธรรมหน่อยครับแบบ เริ่มได้ยังไง
ก็เริ่มถ้าถ้าบอกว่าเริ่มศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีเนี่ยก็ก็เริ่มมาจาก ก็เริ่มเริ่มศึกษาที่วัดโมลีโลกยารามแหละแต่ว่าคนที่แนะนำจริงๆเนี่ยคือ พระอาจารย์ที่ที่วัดที่บวชนั่นแหละพอดีท่านจบปริญญาธรรมเก้าประโยคถ้าถ้าจำไม่ผิดอยู่วัดสามพระยาท่านจบนานมากแล้ว ท่านก็ เวลาแบบว่าถ้ามีลูกศิษย์อะไรอยาก อยากมาศึกษาพระปริยัติธรรมในแผนกไหนก็ตามเนี่ยท่านท่านจึงก็พยายามมา มาแนะนำมาฝากให้วัดที่มีการศึกษา
ทีนี้เอ่อเณรเป็นสามเณรที่แบบว่าได้เปรียญเก้าที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมครับตอนตอนตอน
ก็ก็คงใช่แล้วมั้ง
ตอนตอนทราบนี่เณรรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือ ตอนนั้นไม่ไม่ทราบอะไรมากมายคือตอนนั้นรู้แค่ว่าแบบ เออสอบผ่านประโยคเก้าเออก็ดีใจประมาณนั้น ส่วนเรื่องอันนั้นคือเหมือนเหมือนมีคนบอกทีหลังอะไรมันก็ มันก็เป็น คือมันก็ดีใจที่ผ่านประโยคเก้าแต่ว่าเรื่องเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เคยคิดถึงเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่า จะผ่านด้วยซ้ำคือปกติอายุแค่นี้มัน ไม่ไม่มีใช่ไหมล่ะอาตมาก็ไม่คิดว่าแบบ มันจะได้เหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะใหม่อะไรอะไร
เป้าหมายในอนาคตเณรต่อไปเณรมีเป้าหมายวางไว้ยังไงบ้างบ้างไหมครับ
ก็ คือคืออาจจะไม่ได้มองระยะยาวขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ ศึกษาก็พยายามคิดว่า ถ้าจบปริญญาทางโลกสักใบก็จะดีและตอนนี้ก็เรียน คือหมายความว่าทางปริยัติธรรมแผนกบาลีเนี่ยเราเรียนจบแล้วก็จริงแต่ว่าความรู้ทางพุทธศาสนามันมีอีกมากที่ยังไม่รู้เนี่ยมากมากเลยก็ ถ้าถ้ามี คือก็พยายามจะไปศึกษาตรงนั้นต่อเหมือนกันก็ก็คือมีมองไว้ว่ามีปริญญาทางโลกกับความรู้ทางพุทธศาสนาเนี่ยแหละ อ่าตอนนี้ก็สนใจแบบเรียนพระอภิธรรมอยู่ประมาณนี้ก็มีประมาณสองอย่างเนี่ยแหละไม่ได้อาจจะไม่ได้มองไกลมาก
เอ่อเณรมีคำแนะนำสำหรับแบบเยาวชนแบบว่าที่แบบอยากจะสนใจแบบพระปริยัติธรรมครับเณรมีคำแนะนำไหมครับว่าจะเริ่มยังไงดี อืม อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเริ่มยังไงล่ะ มันก็ ก็คือถ้าถ้าเริ่มสนใจนะก็ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วแล้วก็พอสนใจปุ๊บเนี่ยก็ คือใน คือมันจะมีหลักธรรมอยู่ อย่างหนึ่งเรียกว่าอิทธิบาทสี่มันเป็น คือมันเป็นแบบว่าเบื้องต้นของความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีสี่อย่างคือ มันต้องมีความพอใจเนี่ยถ้าถ้ามีความสนใจก็คือมีความแบบ พอใจที่จะทำเขาเรียกว่าฉันทะเนี่ยมีฉันทะแล้วเนี่ยเออมันก็เป็นการเริ่มต้นแล้วต่อไปก็ต้องมีวิริยะคือมี เขาเรียกว่าอะไรความเพียรที่ไปทำสิ่งนั้นจิตตะก็ความเอาใจใส่วิมังสาการพิจารณาแต่ว่าเริ่มต้นตรงเนี้ยคือคือหมายความว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะศึกษาใช่ไหมก็มีสองอย่างเนี่ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วคือมีความพอใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้ขยับมาหน่อยก็คือมีความเพียรที่จะไปเริ่มต้นศึกษาเริ่มต้นแบบฝึกฝนตัวเองในทางนี้ก็ ก็ขอมีความสนใจและมีความเพียรเนี่ยสองอย่างเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว
เณรมีหลักธรรมอะไรประจำใจไหมครับ ที่แบบในการใช้ชีวิตก็ดีหรือว่า
อ่ามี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  อันนี้ สอบทั้งนักธรรมโทนักธรรมเอกเลยอ่ามันเป็นภาษาบาลีนิดนึงนะ อ่าหลักธรรมประจำใจเนี่ยมาจากขุททกนิกายธรรมบท คือมันจะเป็นบาลีว่าอัตตทัตถมพิญญายะสัทธัตถปสุโตสียาอ่ามันแปลเป็นไทยประมาณบุคคลรู้จัก รู้จักประโยชน์ของตนคือรู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์แก่ตนแล้วก็พึงเป็นผู้ขวนขวายในประโยชน์ของตนนั่นแหละ นี่แหละเราประจำใจอาจจะไม่ยาวมาก
เอ่อขอคำถามแบบว่า เอ่อเชิงสังคมหน่อยครับเณรก็คือช่วงเนี้ยครับ จะมีคนแบบว่าไม่ไม่นับถือศาสนากันเยอะ
อ่า
เณร เนนเณรมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างไหมครับ
เอ่อไม่นับถือศาสนาเหรอ
หรือว่ามองว่า
คือคือไม่นับถือศาสนาไหนเลย
ใช่ใช่หรือว่ามองว่าศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของ ความงมงายเป็นเรื่องของ แบบว่า เรื่องแบบ
เนี่ยธรรมชาติหรือแบบอ่าอ่าโอเค
ประมาณนั้นครับ
ก็คือศาสนาเนี่ยมัน คือคือศาสนาเนี่ยมันแปลตรงๆคือแปลไม่ไม่ได้เอาความอะไรมากมันแปลว่าคำสอนก็คือ ก็แล้วแต่ว่าคำสอนคือมันอาจจะมี การจำกัดความของศาสนาว่าต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะแต่ว่าถ้าถ้าแปลเฉยๆเรียบๆตามหลักภาษา บาลีเนี่ยศาสนังเนี่ยแปลว่าคำสอน ก็ทุกวันนี้เราก็ใช้เป็นคำเรียกศาสนาใช่ไหม ส่วนเรื่องนับถือไม่นับถือเนี่ยมันก็แล้วสุดแล้วแต่บุคคลนะนะก็มันก็ด้วยความตาม สังคมที่มันเปลี่ยนไปมันมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาเอ่อด้วยความที่แบบว่าทุกทุกวันนี้มันมีข่าวเรื่องงมงายเยอะหรือว่าด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้ามาก แล้วก็ต้องย้อนถามอย่างนี้ปกติคุณโยมเห็นข่าวพระเนี่ยนี่เคยเห็นข่าวที่ดีๆนำเสนอบ้างไหม
ก็อย่างอย่างเณรครับ
อ๋อไม่เอาอ่าอ่าสมมุติมีข่าวที่ดีๆนำเสนอแล้วเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับข่าวที่ไม่ดีที่นำเสนอล่ะ
อ่า อ่า
อะไรมากกว่ากันนะ
ก็ต้องข่าวไม่ดีเพราะว่าคนชอบเสพแบบนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ไหมล่ะ คือมันก็ก็อาตมาก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องสังคมเรื่องอะไรอย่างนี้